ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง เครื่องดื่มกระทิงแดงลูกผู้ชายตัวจริง ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าสนใจติดต่อ 02 452 2200 3 เครื่องเล่นเพลงแบบพกพาสุดยอดเพลงลูกทุ่งพันล้านโทร 086 396 1416
สวัสดีครับหมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วนะครับ
หมดอะไรเล่า
ฮะ
เปิดรายการ
ก็สปอนเซอร์เมื่อกี้นี้ก็ปาเข้าไปบอกว่าหมดรายการแล้วอะ
โอ้ถ้างั้นต้อง
สปอนเซอร์เยอะมากขอบพระคุณมากๆแล้ววันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหม่ของเรานี่เลยจ้า
กราบขอบคุณงามๆเลยนะคะสปอนเซอร์ของเรา ค่ะ
ขอบคุณหมอมีด้วยนะครับ เข้าใหม่วันแรก
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เข้าใหม่วันแรกนะฮะต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งเช่นเคยนะฮะ
ใช่ค่ะ1ชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะผ่านหน้าจอทีวีดิจิทัล Spring News นะคะช่องที่19และ29อัปเดตข่าวเช้าลูกทุ่งไปพร้อมๆกันค่ะ
ใช่แต่ว่าวันนี้มาไม่ครบเต็มชั่วโมงเพราะว่าสักครู่หนึ่งในตอน
ค่ะ
14:30 น.เราจะมีการถ่ายทอดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่ง Spring News ของเราก็จะถ่ายทอดให้ได้ทราบกันว่าเลขที่ออกคือเลขอะไร
ค่ะ วันนี้เป็นวันแห่งความหวังนะคะของมวลมนุษยชาติทั้งหมดเลยทีเดียว
ใช่ ขนาดเลย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ซีเกมนะฮะ
มันเป็นวันแห่งความหวังนะคะเดือนละ2หนค่ะ
โอเคแต่ว่างี้ดีกว่าไม่ต้องหวัง
นะคะ อ่ะ
แต่จริงๆก็หวังเหมือนกันแต่ว่าหวังน้อยกว่าเรื่องของตัวเลขนิดหนึ่งเรื่องของเสื้อไง
ทำไมคะ อ๋อเราแจกทุกวันค่ะ
เพราะว่ามีคนส่งมาก็มีทั้งทายถูกบ้างทายผิดบ้าง และคำถามจากเมื่อวันก่อนนะครับก็ถามว่าหนุ่มตามฝัน
จากบ้านไกล
จากบ้านไกลนะต้องเป็น
นี่คือฉายาของใคร
ตามฝันด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มที่แบบว่าไม่ใช่ตามฝันไม่ใช่ต้องตามฝัน
แล้วจากบ้านไกลด้วยไกลมากแบบทางเข้าบ้านยังไม่ลาดยางด้วยนะ
ใช่ถูกต้องไฟฟ้ายังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่มี
อ่ะโอเคเฉลยก็คือไผ่พงศธรนั่นเองนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะส่วนใครที่พลาดนะคะความหวังมาหลายโอกาสแล้วลุ้นกันเลยวันนี้ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวของเพลงผู้ชายในฝันคุณเคยร้องป่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายฮะ
เดี๋ยวไม่ได้
ทำ <coughs> ไมอ่ะ
เพลงนี้ไม่เหมาะกับคุณเพราะว่าตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายถ้าเกิดว่าคุณร้องปั๊บเพลงจะเสียทันทีเพราะว่าระหว่างหน้ากับเนื้อเพลงเนี่ยไปคนละทาง
ทำไมอ่ะ เอาเหรอแล้วจะให้ใครร้องให้คุณร้องเหรอ
อะนะ เอาไม่ผมก็ไม่เหมาะ
<laughs> ในเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะบอกว่าตกใจตื่น
<laughs> ตอนเหมาะตอนกี่โมงเหรอ
ใช่ใช่ตกใจตื่นตอนกี่โมง
เออต้อง
ช้อยที่ 1ตี 4หรือว่าช้อยที่2ตี 5
ถ้าเกิดร้องตีสี่ไม่ถึงก็จุดตีสี่รู้สึกมันเร็วไปมันเร็วไปรู้สึก
ไม่ได้ ใบนิดนึงก็คือ ก่อน6 โมงเช้า
ตีห้าไม่ถึงตีห้านี่จะดีกว่าถ้าตีสี่รู้สึกว่ามันจะไม่เข้าปาก
จะลงล็อก ไม่เข้าปากนะมันไม่ลงอะไรจังหวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะตีสี่หรือว่าตีห้านะฮะรีบส่งมาเลยที่
นะคะ
SMS ของเรานะฮะพิมพ์เลข1หรือเลข2แล้วกดส่งมาที่หมายเลข
ค่ะ 9119 นะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญ
4689119 อ่ะ ใครฮะ
โอ้โหมาจากนู่นเลยต่างจังหวัดเลยค่ะคุณ
นั่งรถ
หิ้วกีตาร์มาตัวเดียว
จะมาจากศรีสะเกษหัวแดงมาเลย
<laughs> แล้วไม่ทำอย่างอื่นนะทำมือ
ฮะ ทำมืออย่างเดียววันนี้ไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยไม่คุยไม่สัมภาษณ์ไม่พูดคุยทำมืออย่างเดียว
ไม่ใช่ ทำมือ
เพราะว่าเขาชื่อว่า
ฮะ เสถียรทำมือ
เสถียรทำมือครับ และนั่นก็คือบทเพลงที่แทนความอบอุ่นนะครับของผู้ชายผู้เสียสละจริงๆเลยนะครับวันนี้เขาอยู่กับเราที่นี่ครับเสถียรทำมือครับสวัสดีครับพี่เสถียรคร
ครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพี่
ับ
ท็อปสวัสดีครับ
เทีย น
พี่เสถียรไม่เข็ดนะครับมารายการของเรานะ
พี่น้องน้อยครับ สวัสดีครับ
ทำไมคะ
ครับคราวที่แล้วมาแบบดำงึมมาก <laughs> มาฉลองสตูใหม่ของเรา
ครับผม
นะนี่เป็นซิงเกิลล่าสุดหรือเปล่าคะ
ก็ใช่ครับที่กำลัง on air อยู่ครับ
อันแย่อยู่
ครับผม
ยอมเป็นตัวแทนก็ได้
ก็ได้ครับผม
เป็นไงบ้างเพลงนี้เห็นบอกว่าโอ้โหหลายคนชอบมากเพราะว่าถูกใจสำหรับผู้ชายผู้เสียสละ
ครับ ก็อาจจะเข้ากับชีวิตหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะครับ ในการที่จะ รัก หรือเป็นห่วงคนที่เรารักโดยบางครั้งอาจจะ ไม่สมหวังก็ตามนะครับ
อันนี้เห็นบอกว่าไปถ่าย ที่ภาคเหนือตอนที่
ครับผม
หนาวมากๆเลยนะคุณท็อป
หนาวฮะหนาว
โอ้ นะครับบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างครับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ก็หนาวนะครับ หนาวแล้วก็ต้องรอจังหวะเหมือนกัน เพราะช่วงนั้นมันจะหน้าหนาวแล้วอากาศมันจะเร็วนะครับ บางทีแสงมันไม่มี นะครับ ใช่ครับ ก็ชาวบ้านก็มาช่วยกัน ในตรงนั้นช่วยกันเก็บ ชาเก็บอะไรครับ
นะก็ได้
นอกเหนือจากพี่เถียนจะพาซิงเกิลใหม่มาฝากเราแล้วเห็นบอกว่าเบรกหน้าจะมาโชว์เพลงสดๆให้เราได้ชมเลยนะคุณท็อป่
ครับ ใช แต่ว่าเป็นเพลงจากโปรเจกต์พิเศษ 20 ปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉันเพลงของเธอเพลงของเราอยากรู้ว่าพี่เสถียรจะร้องเพลงอะไรในโปรเจกต์นี้พักสักครู่เดียวแต่ว่าตอนนี้นะครับไป
ค่ะ ค่ะ
ถึงกิจกรรมการแจก Zoomer X กันก่อน
พี่วินใจหล่อนะคะ
จากเครื่องดื่มกระทิงแดงครับเชิญครับ
ค่ะ
แรงกระทิงแดงต้าแจกซูมเอ็กวันนี้เราจะไปมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีไปกันเลย
ขอบคุณกระทิงแดงแจกจริง ดีใจมากครับ
ผมจะไว้ขับวินครับ
เก็บไว้พอใช้ครับ ผมจะไว้ขับวินครับ กระทิงแดงแจกจริง
ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน โรงพยาบาลปิยเวชให้บริการดุจญาติมิตรโทร 02 625 6555 เชอร์แมนตัวจริงพลังหนักแน่น ฟิล์มฮานิตะเย็นทันใจชัดใสทุกมุมมอง ดื่มเลยละกันกาแฟเนเจอร์กิฟต์ ยาตรีนิสิงเหหมอมีให้ผู้หญิงสุขภาพดีจากภายในให้ร่างกายกลับสู่สมดุลแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
เอามาร้องเป็นแบบพี่เสถียรนี่ทำไมฮะต้องเปลี่ยนแปลงดัดแปลงจากของเดิมมากน้อยแค่ไหนฮะ
เป็นอารมณ์มากกว่าครับเป็น feel เป็นอะไรที่ สื่อแบบให้ความอบอุ่นมากขึ้นนะครับ
เพลงนี้พี่เลือกเองหรือว่าทางบริษัทเลือกให้คะ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เลือกให้ครับ
นะฮะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นะฮะ20 ปีแกรมมี่โกลด์เพลง
ค่ะ
ครับ
ของฉันเพลงของเธอเพลงของเรา
เพลงของเรา
ครับผม
นี่อยู่ตรงนู้นแล้วเรียบร้อย
นี่ค่ะ3อัลบั้มด้วยกันนะ
ฮะ
หน้าปกเป็นแบบนี้เลยนะฮะชุด1ชุด2ชุด
คะ
ครับ
3แล้วมีชุด4ด้วย
ไม่ใช่ค่ะคุณ
ไม่มีเหรอฮะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยว
นะคะมีทั้งหมด 3ชุด
ว่าชุด 4
สามชุด
ค่ะ
อ๋อฮะ
ครับ
36บทเพลง
ครับผม
อ๋อ
นะคะของพี่เสถียรเนี่ยเพลงที่ร้องเมื่อสักครู่นี้
อยู่ชุดไหน
จะอยู่ในชุดที่3
ขอบอกว่าชุดนี้มันเลิศมากตรงไหนรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
มีเพลงของรัชนกศรีโลพานเพลงของพี่โกไข่ก็อยู่ในนี้ด้วย
พี่โกไข่อย่างนี้
ครับผม
โอ้ย
นะคะอยู่นี่เลย
ชุดนี้น่าซื้อจริงๆ
ไม้เมืองก็อยู่นี่นะคะมี ใครพี่ชงพี่แช่มพี่พี
ครับผม
นะคะ 36บทเพลงด้วยกันนะ
นะฮะ ใช่
ตอนนี้เขาบอกว่าแหมโลกโซเชียลกำลังดังนะ
ทำไมฮะ
ครับ
ทำไมฮะ
โลกโซเชียลกำลังดังทุกคนก็ต้องแบบว่าเล่นโซเชียลนะคะ
ก็ต้องมีเฟซมีไอจีต้องมีพี่เสถียร
พี่เถียนเล่นไหมคะ
มีเล่นไหมฮะ
มีครับมีฮะ
อ๋อมีด้วย
มี
ครับผม
เหรอฮะโอ้ยอดเห็นล่าสุดนี่ผมเข้าไปดูใน
นะ
ครับ
เฟซนะฮะใน
ไหนคะ
IG แล้ว
อินสตาแกรม
มีคน follow ถึง77ล้านแล้วฮะ
ครับ
ไม่ใช่
ฮะ
77คน
เอาเดี๋ยวเอาไม่ใช่77ล้านเหรอ
ฮะ
มัน
77คน
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นคะคุณพี่
มัน
พอดีผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า
ฮะ
มันยังไม่เปิดล็อก
อ๋อเรียกว่าตั้ง private
อ๋อก็คือเฉพาะคนที่แบบไปนั่นจริงๆถึง
ใช่ไหมฮะ
ตั้งคุณประเวศไว้อะค่ะคุณ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
ครับผม
อ้าวค่ะ
ความคือตั้งความเป็นส่วนตัวไว้
ใช
ครับ
ไม่คนที่เราจะแอดใหม่ก็เลยไม่ได้ไง
่
ครับ
ก็เลยต้องขอแล้วนี่ก็ไม่รู้นะคนมันรอขอต้องหลายร้อยคน
ไม่รู้
ฮะ
น่ะ
นี่หลังรายการนี้ผมว่าน่าจะต้องทะลุ
เออ อ้าวอย่างนี้ติดตามเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตาม
ฮะ
follow IG นะฮะเสถียร
<laughs> ครับผม
_gmm go
ครับผม
นี่เลย
ตาม
ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะ
อันนี้เลยนะฮะ
ใช
คะ
่
ค่ะแล้ว Facebook มีไหมคะคุณพี่
Facebook
ก็มีฮะมีครับ
มีแต่หลายคนบอกว่าไม่รู้อันไหนเล่นจริงไม่จริง
มีด้วย
เออ
มีแบบมีเยอะมากอ่ะ
ผมชอบลืมฮะลืม
ลืม password ใช่ไหมอ๋อนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ครับลืม
เออ
มีเหมือนกันแต่ว่า
นี่ครับ
ใช่
ล่าสุดเนี้ยก็คือมีเล่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันไหนฮะรูปไหนที่เล่นเองอะไรเงี้ยหรือว่าเข้าไปโพสต์เองตอบเอง
ครับ อ๋อครับแต่
มีไหมมีไหม
รูปประจำตัวเป็นรูปอะไรคะ
รูปประจำตัวเป็นรูปอะไรพี่
เล่นกีตาร์ใช่ไหม
ครับเป็นเล่นกีตาร์นะฮะ
อ๋อเล่นกีตาร์ถ้าเกิดเป็นรูปแบบยืนแถวตรงนี้ไม่ใช่นะฮะ
ฮะฮะ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือที่ผ่านมาจะใช่หมดเพียงแต่ว่า
ไม่ยืนแถวตรงนี้
ครับ
ลืมรหัสเด้
ครับ
นะฮะอ้าวสุดท้ายนี้ให้พี่เสถียรฝากอัลบั้มชุดนี้หน่อยเร็วเพราะว่าล่าสุดนี้เห็นบอกว่าโอ้โหหลายคนกำลังจะซื้อซีดีแล้วก็ดาวน์โหลดเพลงใน
อ ค่ะ
ครับผม
อัลบั้มชุดนี้ด้วยครับ 20 ปีแกรมมี่โกลด์
ครับ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้วางไปแล้วนะครับทั้ง CD แล้วก็ DVD คาราโอเกะนะครับตั้งแต่วันที่25นะครับมีวาง
อ๋อครับ
ค่ะ
ขายทั่วไปนะครับร้าน CD ร้านเซเว่นใช่ครับ
เซเว่นก็มี
7-Eleven
แล้วก็สำหรับโหลดเพลง รวมฮิตเนี่ยนะครับ20 ปีแกรมมี่โกลด์เพลงของฉันเพลงของเธอเ
ค่ะ
เพลงของ
พลง
ของ
เรา
ของเราก็คือดอกจัน
เรา
1 2 3
1 2 3 7 0 5 0 นะครับอย่า
5 0
50 ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะ
ลืมกดโทรออกด้วยนะครับ
เนี่ยดาวน์โหลดได้เลยอยากพับแผ่นฟ้าของพี่เสถียรนะคะก็กดไปนะคะ
ครับ ครับผมครับ ฮะ
ก็เลือกได้เลยหรือว่าจะเลือกดาวน์โหลดทั้งหมดเลยทั้งทุกเพลงในอัลบั้ม
เพราะทุกเพลง 36
ครับ
36เพลง
บทเพลง
ครับผม
ก็ได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะวันนี้หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งพิเศษของเราแล้วต้องขอขอบคุณศิลปินรับเชิญของเราครับพี่เสถียรทำมือขอบคุณมากๆคร
ครับขอบคุณสปริงนิวครับขอบคุณ
ขอบคุณแกรมมี่โกลด์ด้วยค่
ับ
ข่าวลูกทุ่งครับพี่ท็อปแล้วก็
คร
ะ
พี่น้องน้อย
ับ
ค่ะ
ครับ
วันพรุ่งนี้เราเจอกันเช่นเคย 14 นาฬิกานะครับสักครู่หนึ่งติดตามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
ค่ะ
1 กรกฎาคมกันต่อวันนี้ข่าวลูกทุ่งลากันแล้วสวัสดีคร
สวัสั
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ดีค่ะ